หรือมันจะเป็นมะเร็งผิวหนัง คุณป้าก็มาด้วยเรื่องตุ่มที่บริเวณกลางหน้าอกตรงบริเวณไหปลาร้าเป็นมา 1-2 เดือน แล้วก็ตุ่มบางทีก็มีเจ็บๆได้ แต่ก็บริเวณคอที่อื่นเนี่ยก็มีตุ่มเป็นติ่งเนื้อเยอะแยะอยู่แล้วมันมีความแตกต่างกันนะครับ ตุ่มที่บริเวณอันที่มันโตเร็วๆเนี่ยมันมีความแดงแล้วมันก็โตขึ้น ลักษณะมันก็มีผิวที่ขรุขระกว่า คล้ายกับอาร์ติโชกที่เป็นผักที่เอาไว้กินได้นะครับ ส่วนติ่งอื่นๆอันเนี้ยไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่ ทั้งสองอย่างเนี่ยมันเป็นติ่งที่พบได้ในผู้สูงวัยทั้งคู่ แต่ว่าติ่งเนื้ออันนี้ไม่อันตราย มันแค่ดูไม่สวยงาม แต่ถ้าเกิดเป็นตุ่มที่มันโตเร็ว อันนี้เราต้องระวังพวกเนื้องอกหรือเรื่องของมะเร็งผิวหนัง วันนี้หมอก็จะตัดชิ้นเนื้อเพื่อไปพิสูจน์นะครับ ว่ามันจะเป็นมะเร็งผิวหนังหรือเปล่า หรือมันอาจจะเป็นหูดก็ได้นะครับ หูดก็จะโตเร็วแบบนี้ได้ เป็นลักษณะติ่งเนื้อที่ขยับไปขยับมา